สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะฮะไปดูในชุดสรุปนะมาดูในสูตรกันก่อนนะครับเนาะอ่ะสูตรที่น่าสนใจนะครับ ทั้งสี่สูตรห้าสูตรนะครับเผื่อบางท่านพลาดคลิปไหนไปนะครับสำหรับในบางสูตรนะครับ ก็มาดูกันในงวดที่แล้วขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ออกแบบนี้นี่ก็อ่ะต้องยอมนะครับเนาะเสียดายที่ผมไปตัดห้าออกไปเนาะอืมวันพระนี่มันต้องเลขเบิ้ลเนาะมาเบิ้ลจริงๆด้วยนะครับน่าจะออกตองห้าไปเลยนะห้าสี่ตัวไปเลยเนาะ เดี๋ยวจะมีหนึ่งมาอีกนะครับครั้งก่อนก็ยังออกห้าอยู่เนาะอืมช่วงนี้ห้ายาวๆเลยนะครับสามสี่งวดแล้วนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับสูตรนี้นะครับเข้าแค่เด่นห้าเนาะซึ่งสูตรนี้นะครับไปชนกันกับในอีกสูตรหนึ่งนะครับ นี่มันก็ได้เลขเด่นนะฮะงวดที่แล้วชนในห้าแล้วก็เจ็ดนะฮะห้ากับเจ็ดนี่ก็มีมาห้าเนาะอ่ะตัวนี้จับเจาะเข้าอีกแล้วนะครับสองงวดติดล่าสุดชนกันในที่ในสามนะครับงวดนี้จะมีเด่นสามหรือเปล่า นะครับอืมลองดูแล้วกันนะครับสามไหนสามแปดหรือสามเก้านะฮะลองดูหรือสามหก เนาะอ่าเหมือนกันเลยกับในในงวดนี้นะครับหกหกเหมือนกันเลยเนี่ย ครั้งนั้นมาออกห้าสี่เจ็ดสามนะครับ เอ้าก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะออกเจ็ดสามอีกก็ได้นะฮะห้าสามยังเว้นมางวดหนึ่งมาออกรอบนี้อาจจะออกเจ็ดสามอีกก็ได้นะครับ เนาะ อ่ะก็ให้โชคดีนะครับอันนี้แล้วก็สูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับในงวดแล้วนี่ให้เลขวิ่งตัวเดียวก็จะเป็นในที่ ในสูตรในหนึ่งนะครับเนาะ นี่ ก็กลับเข้ามาแล้วนะครับสูตรเลขวิ่งนี่ อ่าลองดูนะครับในงวดล่าสุดนะวันที่ยี่สิบสองนี่จะมาไหมนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับถ้าไม่มา ศูนย์เนี่ยอ่าก็อาจจะเป็นนะครับในที่ในเก้าหรือเป็นหนึ่งก็ได้นะครับแต่ศูนย์ครั้งก่อนให้ศูนย์มาไม่มานะครับ ให้ศูนย์มาไม่มานะครับแต่มันไปออกหกตัวเนาะอ่ามันก็ยังมีศูนย์อยู่เนาะนะครับรอบนี้จะเน้นเน้นศูนย์หรือเปล่านะใครชอบศูนย์นี่ก็ลองนำไปรูดไปวิ่งแล้วกันนะครับส่วนในสูตรสามตัวนะครับถ้างวดนี้นี่สูตรสามตัวไม่เข้าสองตัวนี่ก็คง หาสูตรใหม่มาแล้วนะครับเนาะเนี่ย ปกติเนี่ยตัวเด่นตัวเนี้ยมันต้องมีสักตัวนะแต่ในงวดล่าสุดไม่มีเลยนะครับทั้งเก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ ล่าสุดก็ได้สองชุดนี้นะครับก็ลองติดสามตัวไว้แล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับเนาะอ่ะลองนำไปจับลองนำไปสลับกันดูนะครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่งนี่ก็มีมีมีไดเด่นสี่เหมือนกันนะครับเนาะ เนี่ย สูตรเนี้ยที่ก็ลงงวดล่าสุดเป็นสี่งวดแล้วนะสูตรนี้นะครับ ลงงวดแรกเข้านะครับงวดที่สองเริ่มไม่เข้าแล้วแต่เข้าในหลักหน่วยงวดที่สามก็มาในหลักสิบอยู่เนาะเออมาในสองตัวนะครับไม่หน่วยก็สิบเนี่ยงวดก่อนนี้ก็มาในหน่วยสองตัวนะครับสามแล้วก็สี่ งวดนี้ก็มาในสิบ สองตัวห้ากับห้าเนี่ย ล่าสุดจะออกไปในที่ในสิบหรือหน่วยนะครับคล้ายกันกับในงวดนี้เลยนะครับเนาะสามสี่หนึ่งสองสามสี่เนี่ยเพราะว่าเลขมันออกคล้ายๆกันนะครับ หรือว่าเลขอาจจะออกเหมือนกันกับในงวดนี้แหละนะครับแต่มันอาจจะสลับตำแหน่งกันนะครับมันอาจจะเป็น เจ็ดสามหรือเปล่าเออเนี่ย อาจจะออกเจ็ดสามล่างเหมือนกันกับในงวดนี้ห้าห้านี่เว้นมางวดหนึ่งเนี่ยห้าห้าเนี่ยมาออก เจ็ดสามเนี่ยมาออกเจ็ดสามหรือเปล่านะครับ หรือสลับกันเป็นเจ็ดสี่นะเจ็ดสี่หรือเจ็ดห้าหรือเจ็ดศูนย์นะมันอาจจะสลับกันในงวดนี้ก็เป็นได้นะครับลองลองนำไปจับกันดูแล้วกันนะครับ ก็ทั้งห้าสูตรแล้วเนาะอ่าสูตรนี้ก็แคปไปนะครับสูตรเลข สูตรสามตัว อ่าก็แคปไปนะครับ หรือสูตรนี้จะยังเดินดีต่อนะครับจะยังเข้าต่อนะงวดที่แล้วก็มีสองสูตรเนาะที่เข้านะครับ สูตรเล็กวิ่งตัวเดียวก็มีอยู่สูตรเดียวเนาะช่วงนี้ แล้วก็อ่ะเนี่ย กับสูตรนี้นะครับเลขวิ่งตัวเดียว แต่ตรงนี้ไม่มีศูนย์เลยนะครับเนาะอืม มันอาจจะ เพิ่มแต้มไปอ่ะแปดเก้าศูนย์อาจจะเป็นศูนย์นะครับอาจจะเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามหรือศูนย์ สี่ก็ได้นะครับถ้าใครชอบในเด่นศูนย์นะครับคนจะถูกนะครับซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะก็ไปดูในชุดสรุปกันได้นะครับว่าจะได้เนาะในที่ในเลขเด่นนะครับตัวเด่นตัวไหนนะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับผู้ที่จะโชคดีถูกหวยลาวกันในวันนี้ทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะหลังจากที่ได้ดูสูตรก่อนหน้านี้กันไปแล้วนะครับอ่ะบางท่านก็อาจจะไปจับในที่ในสูตรก็ได้นะครับบางท่านอาจจะมาจับนะครับกับในชุดสรุปก็ได้นะอ่ะลองลองนำมาเปรียบเทียบกันนะครับเป็นคนละสูตรกันนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับก็งวดก่อนนะเข้าเม็ดเดียวคู่เดียวเน้นๆให้นะครับเนาะอ่ะสำหรับใครที่เป็นแฟน เอฟ ซี ตัวยงนะครับงวดนี้ก็ขอให้เข้าตัวเน้นๆแล้วกันนะครับเนาะอ่ะหรือบางท่านชอบในเด่นแต่ละตัวนะครับก็นำไปจับกันแล้วกันนะครับสูตรหวยมีเข้าไม่หลุดเนาะอ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปงวดที่แล้วหลุดนะฮะงวดนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะอ่ะมาดูแนวทางวันนี้กันเลยนะครับสำหรับที่ในลาวพัฒนานะครับในงวดนะครับ ลาว ลาวพัฒนานะครับสำหรับในงวดของวันที่ยี่สิบสองนะครับพฤศจิกายนนะครับก็จะให้ไปนะฮะในที่เด่นสอง สาม สี่ เด่นสองเด่นสามเด่นสี่นะครับก็คิดว่ามันต้องมาสักตัวแหละนะวันนี้ในตัวเด่นนะครับงวดที่แล้วนี่ให้ห้าไปก็ไปตัดห้าออกนะครับเนาะเออไม่งั้นอาจจะถูกห้า ห้าอยู่นะครับเพราะว่างวดที่แล้วผมให้ไปเด่นแปดเด่นสองเด่นเด่นเด่นแปดเด่นสองเด่นศูนย์เนาะเออนะครับผมก็จับแปด แปด สอง สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ให้อยู่นะครับเนาะไปตัดห้าออกไปนะครับถ้าไม่ตัดก็จับห้า ห้าให้อยู่ก็คิดว่าวันพระเนาะเออนะครับจะออกเลขเบิ้ลนะฮะก็เบิ้ลมาจริงๆด้วยนะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็ขอให้มีสอง สาม สี่แล้วกันนะครับจับคู่ นะครับก็จะเป็นในที่ในสอง เก้า อ่ะมันอาจจะออกเลขเบิ้ลวันนี้นะครับอ่าแค่ดูวันก็น่าจะเบิ้ลหรือเปล่านะครับวันที่ยี่สิบสองอ่าสอง สองหรือจะเป็นห้า ห้าอีกนะครับเนาะอ่าหรือจะเป็นตัวอื่นนะครับเลขเบิ้ลก็ลองลองติดเลขเบิ้ลอีกแล้วกันนะวันนี้นะครับเพราะว่าไม่ต้องไปกลับนะเลขเบิ้ลนะครับคิดว่าถ้าเลขเบิ้ลจะมาวันนี้นะครับก็น่าจะไปออกล่างนะครับน่าจะไปออกสองตัวล่างเนาะถ้าเบิ้ลจะมานะครับถ้าจะเบิ้ลนะครับ สองนะครับสอง สอง สอง ห้า สอง ศูนย์ สอง แปดนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในสอง เจ็ดนะในชุดในเด่นสองนะครับก็ถ้ามีก็ขอให้อยู่ในหกคู่นี้แล้วกันนะครับสำหรับที่เด่นสอง ส่วนในเด่นสามนะครับก็จะเป็นในที่ในสาม สาม สาม แปด สาม ห้านะครับสาม สี่เนาะสาม สอง แล้วก็จะเป็นในที่ในสาม หกนะครับ ก็ใครชอบเด่นสามก็จับไปหกคู่นี้ก็ได้นะครับเนาะคนจะถูกก็ไม่ต้องไปซื้อเยอะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้นะครับมีสามแล้วกันหรือจะเป็นในที่ในตัวกันนะฮะกันไว้ในสี่แล้วกัน แต่เล็กก็ชอบออกตัวกันอยู่เหมือนกันนะครับเนาะอืมนะฮะ กันไว้ให้ไปสี่ สี่นะครับสี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ สอง สี่ ห้านะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในสี่ หกนะ ก็ถ้าสี่มาก็ขอให้มีอยู่ในหกคู่นี้แล้วกันนะครับใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนะฮะนำไปซื้อกันได้นะครับอ่าหรืออาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับที่ลงให้ไปนะครับสามตัวสามชุดก็จะเป็นนะครับสามชุดแรกเป็นเจ็ด สาม สี่เด้อ เจ็ด สอง แปดนะครับสาม สี่ หกเนาะสามตัวนะครับสามตัวสามชุดแรกนะครับหรือจะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่จะมาก็จะเป็นที่ในสาม สาม แปด สี่นะครับสอง เจ็ด สี่นะครับแล้วก็เก้า สอง เก้านะครับ อืม ก็ใครชอบนะครับเลขทูบก็ลองลองตามดูแล้วกันนะครับเพราะว่างวดงวดงวดที่แล้วไม่มานะครับเลขทูบนี่เป็น อ่า เป็น ศูนย์ ศูนย์แปดเก้าเนาะอืม เลขธูปนะครับ ก็ไปตรงแปดเก้านี่ไปตรงกันกับบ้านเลขที่นะครับเนาะ จุดนะครับวันพระเนาะวันจันทร์ก็เลยลองลองจุดดูนะครับอ่าขอหวยไทยได้แหละนะครับเนาะเผื่อจะมาออกหวยลาวนะครับหรือใครจะไปซื้อหวยไทยก็ได้นะครับเนาะอ่านะครับเลขธูปเนาะ ตรงกับบ้านเลขที่พอดีเลยนะครับอ่ะลองนำไปลุ้นนำไปจับนำไปซื้อกันได้นะครับอ่ะลองตามดูเด้ออันนี้เป็นเลขธูปนะครับเนาะอ่ะนี่แหละ ก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้เฮงๆปังๆแล้วกันนะครับเนาะอ่ะยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับเนาะก็ขอให้โชคดีนะครับผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับใครที่ถูกหวยโชคดีแล้วก็อย่าลืมนำเงินที่ถูกหวยนะครับโชคดีไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับงวดหน้าก็จะได้ถูกหวยโชคดีนะครับกันอีกเนาะเรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้ไปเพียงผู้เดียวนะครับต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับงวดที่แล้วผมให้ไปสรุปให้ไปไม่ถูกบางท่านก็นำไปจับในสูตรนะครับก็ถูกนะก็มีหลายๆท่านนะครับขอให้โชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ